สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อี พี นี้นะครับก็เหรียญขออนุญาตนำเสนอนะครับเหรียญหลวงพ่อบุญมานะครับวัดถ้ำโพงพางนะครับรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ รุ่นแรกจะจัดสร้างเป็นเนื้อทองแดง ชุบนิกเกิลนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับผม จะมีด้วยกันสองแบบนะครับเดี๋ยวเราจะมาส่งกันทีละแบบนะครับ เริ่มจาก เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลก่อนนะครับ จะได้รับความนิยมมากกว่านะครับ นี่ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ ด้านหน้าก็เป็น รูปเหมือนหลวงพ่อบุญมานั่งเต็มองค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นอักขระนะครับณชาลิตินะครับ เขียนว่าเทพเจ้านะครับวัดถ้ำโพงพางนะครับจังหวัดชุมพรนะครับ นี่ เรามาส่งกันดูนะครับ นี่หน้าตาของหลวงพ่อบุญมานะครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็แกะพิมพ์ได้มีลักษณะได้ใกล้เคียงของใกล้เคียงหลวงพ่อมากเลยนะครับ นี่แกะพิมพ์ได้หน้าตาเสมือนหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับดูจีวรนะครับจีวรของหลวงพ่อมีความคมชัดลึกนะครับ นี่ดูแกะนะครับ รอยจีวรก็มีความพลิ้วไหวนะครับไม่แข็งกระด้างนะครับ นี่การวางมือของหลวงพ่อนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ดูกระหนกข้างนะครับ มีความคมชัดนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่ ด้านบนนะครับจะเขียนว่า หลวงพ่อบุญมานะครับ ปภากโรนะครับผม นี่จุดสังเกตนะครับดูด้านหน้านะครับพื้นเหรียญด้านหน้านี่จะพบ เส้นขนแมวเป็นกลุ่มนะครับทะแยงอยู่นะครับ นี่มีอยู่ทั่วพื้นเหรียญนี่จะมี เส้นขนแมวทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่ฝั่งด้านขวามือเรานี่นะครับ นี่จะเป็นเส้นทะแยงแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้น วิ่งแนวดิ่งลงมานะครับ นี่นี่นะครับ จะเห็นชัดเจนมีอยู่ทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ส่วนด้านล่างนะครับเป็นเส้นแนวนอนนะครับมีลักษณะโค้งเล็กน้อยนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เป็นมีทุกเหรียญนะครับ บริเวณพื้นเหรียญนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่มาดูด้านหลังกันครับ นี่ ด้านหลังยันก็นะครับก็ต้องมีความคมชัดลึกนะครับ ยันนะครับอ่านว่าณชาลิตินะครับ เป็นคาถาของพระศิวลีนะครับ นี่ตรงนี้ก็เขียนว่าเทพเจ้านะครับ วัดถ้ำโพงพางนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ นี่ดูพื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ ไม่บวมนะครับ นี่ขอบข้างก็ตั้งฉากเลยนะครับชัดเจนนะครับเป็นเหรียญปั๊มชัดเจนมากนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่คราวนี้ก็มาดูหูเหรียญห่วงห่วงเหรียญหูเหรียญข้างบนนะครับ นี่จะประกอบจุด ด้านขวามือเราเนี่ยครับจะเป็นเนื้อแล้วก็มีลักษณะเป็นขีดแบบนี้นี่จะเป็นทุกเหรียญนะครับตรงบริเวณที่ผมวงเนี่ยนะครับ จดจำไว้ให้ดีนะครับนี่เป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ นี่ส่วนรูเจาะนะครับก็ต้องมีเนื้อปิ้นนะครับนี่ชัดเจนมากนะครับเหรียญนี้ นี่คราวนี้มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็เป็นข้างปั๊มนะครับกินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ นี่รอยกินครึ่งนะครับแล้วก็ฉีกขาดนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งก็ชั้นเช่นกันนะครับเป็นรอยปั๊มกินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ นี่นะครับเหรียญทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ ราคาเล่นหานะครับก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ ราคายังไม่แพงนะครับ นี่คราวนี้มาดูอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญทองแดงรมดำนะครับ นี่เนื้อทองแดงรมดำนะครับเหรียญนี้สภาพสวยมากนะครับ ก็เป็นใช้บล็อกเดียวกันนะครับ นี่ ใบหน้าของหลวงพ่อบุญมานะครับ บล็อกเดียวกับเหรียญทองแดงชุบนิกเกิลนะครับดูนะครับเส้นจีวร มีความคมชัดนะครับ นี่ ผิวไหวนะครับจีวรไม่แข็งกระด้างนะครับการวางมือของหลวงพ่อนะครับ นี่ กนกข้างนะครับ คมชัดนะครับ นี่ ด้านบนนะครับ เห็นหลวงพ่อบุญมานะครับประภากโรนะครับผม นี่ดูจีวรด้านนี้นะครับ คมชัดนะครับไม่เบลอนะครับ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่คราวนี้เรามาสังเกตเส้นสายฝนนะครับ เห็นไหมครับจะเหมือนกับตัวทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นเส้นทะแยงมุมนะครับ นี่ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นเส้นแนวดิ่งลงมานะครับนี่เห็นไหมครับ เล็กๆคมๆตรงพื้นเหรียญนั่นนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ต้องเล่นแสงดีๆนะครับส่องเล่นแสงดีๆ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นเส้นแนวนอนนะครับ นี่ลักษณะโค้งเล็กน้อยนะครับ นี่เป็นจุดสำคัญบนเหรียญของหลวงพ่อบุญมาเลยนะครับ นี่คลาสสิกดีนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นคาถานะครับณชาลิตินะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าเทพเจ้านะครับ วัดถ้ำโพงพางนะครับ ตัวอักษรมีความคมชัดนะครับ นี่ จังหวัดชุมพร ตัวพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ขอบด้านข้างนะครับตั้งฉากนะครับ นี่ ชัดเจนนะครับ นี่ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ นี่มาดูกันที่ หูเหรียญนะครับนี่สังเกตนะครับเห็นตรงเนื้อบริเวณ คอเหรียญนะครับจะมีเนื้อแล้วก็มีขีดแบบนี้นะครับ พบเจอแบบนี้ก็เป็นรอยตำหนิจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ นี่ส่วนหูรูเจาะนะครับก็ต้องมีเนื้อปิ้นนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ชัดเจนนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ นี่ข้างก็เป็นข้างปั๊มกินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่เบสิกเหรียญแท้พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ นี่มาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่กินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่เป็นข้างปั๊มนะครับ เห็นรอยปั๊มเป็นซี่ๆนะครับชัดเจนนะครับ นี่ ส่วนราคาเล่นหาเนื้อทองแดงรมดำชั่วโมงนี้ก็อยู่หลักร้อยปลายๆนะครับ อย่างของหลวงพ่อบุญมาก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับแคล้วคลาดนะครับ เมตตานะครับ ในส่วนของมหาอุดหยุดลูกปืนก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับ นี่ ย้ำนะครับ รุ่นแรกจะพบ ด้วยกันสองเนื้อนะครับ ก็คือ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับ หลวงพ่อบุญมานะครับ ท่านเป็นพระ ที่เคร่งครัดใน ในในวัดปฏิบัติมากเลยนะครับ ท่านรับประทานเจนะครับ ตั้งแต่ตอนท่านบวชเลยนะครับ ก็รับประทานเจจนจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ ก็นับได้จำนวนสี่ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสี่สิบกว่าพรรษานะครับผม นี่ส่วนตอนนี้ท่านเสียแล้วนะครับ แต่ว่าเก ร่างกายของท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับ ยัง ให้ตั้งบูชาอยู่ที่วัดถ้ำโพงพางนะครับ ในส่วนของวัดถ้ำโพงพางก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรนะครับ อยู่ติดกับชายหาดอ่าวทุ่งมะขามนะครับ นี่สวยมากสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ทางวัดก็ได้ สร้างพระอุโบสถหลังใหม่อยู่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญไปเที่ยวร่วมทำบุญสร้างอุโบสถ หลังใหม่กันด้วยนะครับ นี่ชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ เหรียญดีราคาเบานะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ มีประสบการณ์ชัดเจนนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ